ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทุกท่านนะครับที่กำลังเดินลงสนามอยู่ขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องปั๊บ เอ เอฟ ห้า น้องแม็กกี้สัตยะสุเลขนะครับนี่ บอกแล้วตอนนี้โดยเฉพาะน้องแม็กกี้ใครจะขอลายเซ็นช่วงนี้รีบๆขอกันก่อนนะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าดังมีบอดี้การ์ดเยอะๆแล้วเข้าไม่ถึงตัวนะครับ <laughs> ลงมาอีกท่านแล้วนะครับน้องเมย์นะครับรัชนกอินทนนท์นะครับนี่ ครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสี่ท่าน
สำหรับกรรมการผู้ตัดสินในนัดพิเศษนะครับ คุณดรุณีมาสุขตรง กรรมการกำกับการส่งลูกคุณสุดาพัฒน์เลิศพรจิรัตน์ กรรมการจากสมาคมการ
ครับ ป้าปุ๋มมากระซิบข้างหลังนะครับว่าให้นักกีฬาทั้งสี่ท่านเต็มที่เลยนะครับไม่มีการออมมือนะครับ
โอ้ยเจ๊คนนี้เป็นกรรมการใช่
ตอนนี้เราแยกกันไม่ออกแล้วนะฮะอันไหนนักกีฬาไหนกรรมการนะครับเพราะตอนนี้มีคนแซวมาว่ากรรมการกับหน้านักกีฬาไม่ต่างกันเลยนะฮะ ความสวยนะครับ
On court twelve, boys double under sixteen, match number eighteen. กิติทัศน์ พ่อจรุน from ทหารอากาศ and บรรณวิทย์ ผลึกมงคล from A Team versus Chan Ying Chak and Lim Cleo from Hong Kong. Umpire Miss กรกวัฒน์พึ่งมี สนามที่ สิบสอง ชายคู่ สิบหก ปีวันที่ สิบแปด กิติทัศน์ พ่อจรุน จากทหารอากาศ และบรรณวิทย์ ผลึกมงคล จาก A Team กับชานยิงชักและเลมเคลียวจากฮ่องกง กรรมการผู้ตัดสิน คุณกรกวัฒน์พึ่งมี
ครับช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำนักกีฬาอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ น้องรัชนกอินทนนท์นะครับหรือว่าน้องเมย์นะครับแชมป์เยาวชนโลกสามสมัยของเรานะครับขอเสียงปรบมือกับน้องเมย์เลยครับ ครับ จะลงทำการแข่งขันคู่กับน้องสหรัฐนะครับนฤพุทธชาญชัยนะครับหรือว่าน้องปั๊บ เอ เอ ห้านะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่าน้องครับชูไม้ชูมือหน่อยครับ รู้สึกวันนี้ขนแฟนคลับมาประมาณสองคันรถสิบล้อนะครับ จะลงทำการแข่งขันนะครับกับนี่เลยนะครับนางเอกสาวจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมนะครับวันนี้ก็เป็นอดีตนักแบดมินตันฝีไม้ลายมือดีเช่นเดียวกันนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับน้องอรเนตร ตีคาบาเลตหรือว่าน้องลิชชี่ครับ นี่ไม่ทราบได้ไปชมกันหรือยังนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมนะครับ เป็นไงครับในภาพยนตร์กับตัวจริงใครสวยกว่ากันครับ จับคู่กับน้องสัตยะสุเลขนะครับหรือว่าน้องแม็กกี้นะครับ นักกีฬาดาวรุ่งของบ้านทองหยอดนะครับแชมป์เยาวชนแห่งชาตินะครับวันนี้ได้แชมป์มาแล้วนะครับ ครับสำหรับการ